อ่าก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Duo Gaming คูณสองกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม Gta San กันอีกแล้วนะครับ ก็พบกับไรเดอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ ก็ได้รถมาใหม่อีกแล้วนะครับผม นี่คันนี้เลยนะครับผมคันแดง นะครับก็คันนี้ก็เป็น Xmax นะครับผม ก็คันนี้ก็เป็นสีแดง เลยนะครับผมนี่ก็มีท่อเหมือนกันนะครับผม นี่อย่างสวยนะครับผม ไปก็มีเสียงรถนะครับผม ก็ตัวเกมนี้ก็ผมแจกไปแล้วนะครับผม น้องๆหนูๆเอาไปโหลดเอาเองกันได้นะครับผม ก็เมื่อช่วงบ่ายๆ นั้นผมหารองเท้าไม่เจอเลยนะครับผม เอารองเท้าไว้ไหนก็ไม่รู้นะหาจนเหนื่อยเลยนะครับผม หาจนเหนื่อยผมกำลังจะร้องไห้เลยนะครับผม แทบหาไม่เจอเลยนะครับผม ก็งั้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ค่อยมาเคลียร์อีกนะครับผมไป ก็แต่ยังให้ ไรเดอร์นั้นทำอะไรต่อ เม้นมาบอกได้นะครับผม ก็แต่ที่บ้านผมนั้นฝนตกหนักอย่างแรงนะครับผม หนัก ตลอดเวลานะครับผม ก็บ้านที่ไหนไม่ตกบ้าง ลองเม้นมาบอกหน่อยนะครับผม ไป ยาวไปยาวไป แรงอยู่นะครับผม รถก็แรงไปเลยนะครับผม แรงอยู่นะแรงอยู่นะ ก็ ตอนนี้ผมก็ ยังใช้แอป ที เอ็กซ์ ดี ทู นั้นยังได้นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักมันก็เด้งอีกสักพักก็ ไม่เด้งนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม งั้นผมจะพยายามให้มัน ทำดีไปเลยนะครับผม ไป แรงอยู่นะครับผม ก็ช่วงนี้เป็น ช่วงที่ฝนตกหนักนะครับผม ตอนนี้ก็ หยุดไปแล้วนะครับ หยุดอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยว หยุดแล้วเดี๋ยวฝนก็มานะครับผม ก่อนนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผม ไปยกล้อเมื่อกี้ยกล้อนะครับผม มันก็ยกล้อไปนะครับผม ไป นี่อันนี้เราขับสุดๆนะครับผม นี่อันนี้เราขับสุดไปเลยนะครับผมไป พอเมื่อกี้มันก็ชักนะครับผมเหมือนคล้ายๆกับพยายามจะหมอบ นะครับพยายามจะทำท่าหมอบ นะครับ ไป อย่าไปอย่าไป ก็ผมอยากให้ผมทำอะไรต่อ นะครับเม้นมาบอกกันได้นะครับผม ไปฮะ ซิ่งกันหน่อยนะครับผมแงนแงนแรงอยู่แรงอยู่ ก็ตอนนี้ไรเดอร์เป็นเด็กเด็กแว้นเต็มๆนะครับ ก็ไรเดอร์ชอบที่มันเป็นของเด็กวงเด็กแว้นนะครับผม ก็มันชอบจริงๆเลยนะครับผม มันชอบแบบไปเลยนะครับผม เออนะประมาณนี้ นะครับผมฮะ ไหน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 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปแข่งบ้างนะครับผม เอาไปแข่งว่าเจอใครบ้างนะมันจะแข่งได้จริงไหม นะครับผม ก็แถมฟ้าร้องก็มีนะครับผม มันมีฟ้าร้องไปเลยนะ ไป ปรับเวลานิดนึงให้มันดีนะครับนี่ปรับเลยนะ ก็ ตัวเกมนี้ก็ผมก็บอกแจกไปแล้วนะ ไปโหลดเองนะครับผม ก็ถ้าเด้ง ถ้าเกมเด้งมีปัญหาเกมมีปัญหาอะไร ก็ มาถามผมได้นะครับผม ไป ยาวไปยาวไป นี่อันนี้เราก็ขับแรงอยู่นะครับผม เราขับแรงจริงๆเลย นะครับผม ไป นี่เราขับสุดอยู่นะครับผม ไป ก็เราไม่มีเสียงเกมนะเราปิดเสียงไว้เพราะว่าเสียงไม่ตรงนะครับผม ผมแก้แล้วไม่ได้เลยนะ ไป ลองแข่งดูนะครับ มาเจอใครบ้าง นี่โอ้โหเจอไอ้คันนี้นะครับผมไป นี่มันขับมันแรงนะครับไป เพิ่มสปีดนะครับผมนี่แรงเกินนะครับผมเรียบร้อยชนะโอ้โห ไอ้คันขาวมันจะรีบไปไหนนะครับ เมื่อกี้มันก็หมุนแล้วก็มันจะพยายามจะดิฟนะครับ ไป เดี๋ยวแข่งอีกรอบนึงนะครับ รอบนี้ต้องเจอคันใหม่ๆนะครับคันที่มันเป็นมอด นะครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นสุ่มนะครับผม ไปสุ่มเจอใครบ้างนะครับ ดีรอบนี้ไม่ใช่มอสโอ้โห ก็ รถเขาสุ่มทีละคันนะครับผม ไปไปโอ้ยนี่แซงมันเลยนะครับผม มันตามมาไม่ทันนะครับผม ก็รถเราแรงนะครับ ก็แนะนำว่าผม จะลองให้มันขับแบบ สุดๆดีกว่าไปเลยนะครับผม ไป ยาวไปยาวไป ก็ผมแทบทำอะไรได้อยู่นิดนึงนะครับผม หวังว่าทุกคนก็รู้นะครับว่าผม น่าจะแปรผัน อะไรต่อเลยนะครับผม ก่อนมันเป็นว่านั้นผม นี่ให้ทาย ไอ้เรื่องการขับรถยนต์นั้นมันไม่ดี นะครับก็เมื่อกี้ก็ขับแรงนะครับ เราชอบขับแรงนะครับผม ก็กลัวมันอันตรายขึ้นมานะมันจะทำยังไงดีนะครับผม ก็แต่ถ้ารถขับแรงนั้นระวังรถยนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุไปเลยนะครับผม ไป ยาวไปยาวไป ก็วันนี้ก็มีสิบล้อเยอะนะครับมีแต่รถบรรทุก ไทยเยอะมากนะครับผม มันเดินถนน แผนที่แซนเดสกันเต็มเลยนะครับผม มันก็เดินเต็มไปนะครับผม บาย ตรงไปเลยนะครับ ไปครับทุกคนไป ก็ผมเหนื่อย แล้วเรื่องหาของหาของมันหายนะครับผม ก็วิธีแก้ปัญหา เรื่องรองเท้าไม่ต้องหายก็คือ เดินเท้าเปล่าไปเข้าห้องน้ำนะครับผมไม่ต้องเอารองเท้าถือไปนะครับก็ตอนเมื่อช่วงบ่ายๆนั้นผมถือไป ปุ๊บแล้วก็หายปั๊บไปเลยนะครับผม ก่อนนี้ผมจะพยายาม แบบทำไม่หายนะครับผม โดยแบบไม่มีการหายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไป ก่อนนี้ผมพูดไปบ่อยๆ มากเลยโหชนแท็กซี่ นะครับผมไปไม่เป็นไรนะครับ ก็โอ้โหชนคนตายก็มีดาวเด้งขึ้นมานะครับผม ก็ตำรวจเยอะนะในเมืองนะครับ แต่ถ้าอย่า ให้มันขับแรงๆนะครับ ให้ขับระวังกว่านี้นะครับผม ก็หลายๆคนถามมาว่าพี่ ไรเดอร์เล่นรถกี่คันเล่นรถ อะไรบ้างก็ไรเดอร์ชอบเล่นรถทุกคันแหละนะครับ เล่นรถอะไร ก็เป็นเล่นรถบรรทุกเล่นมอไซค์ เล่นอะไรก็ได้ไป นะครับ ไปฮะ กินยาวกันครับผม ก่อนนี้ผมจะพยายามตั้งใจทำคลิปให้ ชมให้สนุกเร็วที่สุดเลยนะครับ ก่อนนี้ผมพยายามได้แค่นี้นะครับผม ไปปรับเวลานะครับ อันนี้เราปรับบ่อยมากนะครับ ก็เราไม่ชอบกัง ไม่ชอบให้เวลามันเร็วนะเราชอบปรับบ่อยๆ ให้มันบ่อยขึ้นนะครับ ให้มันคุ้มค่าที่สุดไปเลย นะครับ นี่แรงอยู่นะแรงอยู่นะครับ ไปเดี๋ยววันนี้เราไรเดอร์ก็จะกลับบ้านนะครับผม ก็เราไปลองรถมาแล้วนะลองแข่งไปลอง อะไรหลายๆอย่างไปแล้ว นะครับก็วันนี้ เราไม่ได้เอามอไซค์ไปขึ้นเขานะ ก็เรามาแค่แข่งแล้วก็ test รถ นะครับผม ไป ตกไปตกไปนะครับผม ก็อย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนก็จะเริ่มอารมณ์ดีนะครับผมเริ่มหาของไม่เจอนะครับผมผมก็แทบหาไม่เจอเลยนะครับผมหารองเท้าไม่เห็นนะครับผมไปบ้านไรเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับผมไปเอาล่ะครับคลิปนี้จะมีประมาณนี้นะครับผมแต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับพวกเราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย